พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่ 25 เมษายน คริสตศักราช 2025 คำพยานชีวิตโดยคุณแจน มิลส์ ฟลอริดา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องเสียงที่คุ้นเคยจากพระเจ้า และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 55 ข้อ 3 เอียงหูของเจ้าและมาหาเราจงฟังเพื่อจิตวิญญาณของเจ้าจะมีชีวิต และเราจะทำพันธสัญญานิรันดร์กับเจ้า อนุสนความรักอันมั่นคงแน่นอนของเราต่อดาวิด คุณแจนมิลส์เป็นพยานว่า
นั่นคือเสียงที่ดิฉันรอทุกวัน เจ้าแดง นกคาร์ดินัลตัวผู้สีแดงเข้ม ซึ่งจะมาเยี่ยมในตอนเช้า ช่วงหลายปีที่ผ่านมา มันมักจะมาแวะดื่มน้ำและเล่นน้ำเกือบทุกวัน เป็นเหมือนเพื่อนบ้านที่ดี ดิฉันคุ้นเคยกับนิสัย เสียงร้องเรียก และเสียงร้องเพลงของเจ้าแดง ดิฉันประหลาดใจที่เสียงเรียกที่นุ่มนวลและไพเราะของมันแทรกผ่านเสียงโทรทัศน์ เสียงวิทยุ เสียงการจราจร เสียงพูดคุยกัน ทั้งในและนอกสมองของดิฉันได้ แม้ว่าการได้ยินของดิฉันจะบกพร่องไปเล็กน้อย แต่ก็ไม่เคยพลาดเสียงใสๆนั้นเลย เจ้าแดงกับดิฉันมีคลื่นความถี่เดียวกัน การมาของมันมีค่าต่อดิฉันมาก ดิฉันเรียนรู้ว่าการได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าก็เหมือนกับการได้ยินเสียงเรียกของเจ้าแดง เมื่อดิฉันรับฟังผ่านหูทางใจ เหมือนกับการได้ฟังเสียงของผู้เป็นที่รัก พระสุรเสียงของพระเจ้าจะทะลุผ่านความยุ่งเหยิงของโลก เพื่อนำความจริง ความชัดเจน และพระคุณมาให้ พระคัมภีร์เตือนดิฉันว่า ดิฉันสามารถรู้จักพระสุรเสียงของพระเจ้าได้ โดยการตั้งใจฟัง และทำความคุ้นเคยกับเสียงของพระองค์ การฟังคือการฟังอย่างกระตือรือร้น จดจ่อ และคิดใคร่ครวญ เราต้องพร้อมเปิดรับ เราจะพบชีวิตที่บริบูรณ์ เมื่อเราตั้งใจจะฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าทุกวัน ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้ากำลังตรัส เราตั้งใจฟังอยู่หรือไม่ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อนักดูนก ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณสำหรับพระวจนะของพระองค์ ที่เตือนให้ข้าพระองค์ทั้งหลายฟังพระสุรเสียงของพระองค์ ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายในการจัดสรรเวลาประจำวันให้คุณค่าในการทรงสถิตของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ